สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Blue Archive กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในปกนี้เลยนะครับผมว่าผมตั้งเป็นใครนั่นคือฮารุนะ ในคลิปนี้เราก็จะมาเปิดหาฮารุนะปีใหม่กันนะครับผมแหมตู้ใหม่มาก็ต้องมาเปิดกันอีกแล้วและตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร limit อย่างแน่นอนนะครับผมคราวที่แล้วผมโดนหลอกไงคือโดนหลอกแบบหลอกแบบกูโดนหลอกได้ยังไงกันฟะเนี่ยงงมากๆเลยนะครับผมคือแบบผมคิดว่าเซรีนาคริสต์มาสเนี่ยเป็นตัวละคร limit ไงแล้วก็ไม่ใช่เซรีนาคนเดียวนะครับผมฮานาเอะด้วยกูก็คิดว่าเป็นตัวละคร limit สุดท้ายมันไม่ใช่ limit ไงโอ้โหโคตรเสียดายตอนนั้นนะครับผมแต่ไม่เป็นไร แล้วก็ยังมีเพชรเหลืออยู่พอประมาณในการเปิดหาตัวละครตัวต่อไปนะครับผมก็วันนี้จะมาเปิดหาฮารุนะปีใหม่กันนะครับผม แล้วก็ก่อนที่จะไปเริ่มเลยก็มีตู้นี้มานะครับ ตู้การันตีสามดาว ถ้าใครอยากได้ตัวละครตัวไหนก็ไปเติมแฮกเอานะครับ แต่ผมไม่เติมเพราะว่ามันแพงมากนะฮะ มา ลุยกันเลยดีกว่าไหมฮารุนะปีใหม่ ไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าเวลาผมพูดเยอะทีไรเนี่ยไม่ไม่เคยออกให้ผมทุกทีเลยคือแบบไม่ไม่มันไม่เคยออกให้กูตลอดเลยเข้าใจไหม หวังว่าจะไม่เสียเพชรเยอะจนเกินไปนะครับผมและแบบได้แบบมาอย่างด้วยความว่องไวฉับไวอย่างกับ The Flash ที่เพิ่งเข้าลงมา กูไม่ได้โฆษณาด้วยกูกูพูดอย่างนั้นแหละ อ่ามา multi แรกดูกันเลยดีกว่านะครับผม ไป มาด้วยความรวดเร็วและว่องไวฮารุนะมาเลยนะฮะ อย่าค้างสิอย่าค้างสิ กูใจแป้วเนี่ย โอ้โห แล้ว lag frame rate frame rate ตก oh my god jeez frame rate ตกเลยเมื่อกี้ อย่างว่าแล้วน่า
Woo! Yeah, baby!
แตกแตกวะมาแล้วใช่ไหมเฮ้ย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  fake เอา fake เอาเอาเรื่อง มันมี fake
浦和花子です。
มันมี fake เว้ย
本の中の物語。
ใช่ไหมใช่ไหม
ミレニアム学園。
ฮารุนะปีใหม่มาจบเลยนะ คลิปนี้คือไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกูกูจบอย่างเร็วเลยนะ ไม่ใช่ว่ะใครวะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่แย่ ไม่แย่เลย
Hey, that's pretty good.
ไม่แย่เลย
文章創作。
อันนี้โอเคมาก กู กูให้ผ่าน
この
ฮิมารินะครับผม
天才清楚系病弱美少女
ผมโอเคมาก เธอเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่โคตรจะเก่งเลยนะครับผม
明け星ひまりと申します。
โอเค
浦和花
หลุด rate อันนี้กูไม่เป็นไรกูให้ผ่านเลยเพราะว่ามันมันเก่งมากเก่งมากเลย
説明や解説が必要。
โอเค
思ってないから
อย่างน้อยก็ไม่ใช่ตัวซ้ำหรอวะ
心配しないでね、先生。
โอเคอย่างน้อยก็เป็นฮิมารินะครับผม เฮ้ย
顔が怖い。
multi แรกก็มีแววแล้วว่ะ มีแววว่าจะได้มาฮารุนะใน multi ต่อไปแล้วว่ะ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮารุนะ ออกให้หน่อยนะ มา multi ที่สองนะครับผม ไป Frame rate ตกอีกแล้วโอ้โหตกยับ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  โอ้โห frame rate ตกยับเลยเมื่อกี้ ลื่นยังลื่นยังยังไม่ลื่น อ๋อไม่มี fake อะโถเอ้ยโอ้โหยังตกอยู่โอ้โห frame rate frame rate กูตกยับเลยหยังมะเนี่ย
白衣の天使が
โอ้โหเอ้ยลื่นละลื่นละ
ご主人様と一緒に。
กูงงมาก frame rate ตกอยู่ๆก็ตกกูงงเหลือเกินอะไรวะเนี่ย
ごきげんよう。別に協力するつもりは。
เฮ้ย multi แรกเปิดมาดีแล้วว่าฮารุนะ
自警団任務の延長ですね。
multi ต่อไปต้องได้แล้วป่ะวะบางทีอะ
ご主人様と一緒に、たの、
คือแบบ
ご主人様と一緒に。
ฮิมาริมันก็มาแล้วไง
説明や解説が必要。
มันถึงคราวเธอแล้วหรือเปล่าฮารุนะ
空あやねです。
มันถึงตาของเธอแล้วหรือเปล่า
ただいまより
It's your turn แล้วหรือเปล่า
先生の支援を担当します。
ออกให้หน่อยนะจริงๆ please come on เอาเน็ตกูไปอีกแล้วโอ้โถเอ้ย อ่ะมา multi ที่สามนะฮารุนะนะหวังว่าจะออกให้นะครับผม ไป อ๋อยอารุณา ยิ้มสีม่วงสิ ขอร้องได้ไหมยิ้มสีม่วง โอ้โห fake out ก็ไม่มีอีก จะบอกว่า multi แรกคือฟลุกเหรอหรือยังไง
ごきげんよう。
บอกกูดี
ごきげんよ
multi แรกเมื่อกี้คือกูฟลุกหรือยังไง
う。ミレニアム学園。
Give me an answer please
へへ。
อะโธ่
自警団任務の延長ですね。試練が怖いとき、小さいからってなめない。
ไม่เงยจะ จะโดนไปเท่าไหร่
ごきげんよう。あ、浦和花子です。
จะเสียสักกี่เพชรกัน จะเสียสักกี่เพชรกันเพื่อให้จะได้ตัวละครตัวนี้มา
これくらいいろいろとよろしくお願いしますね。はい、それは
ไปกันต่อนะครับผมที่ multi ที่สามนะฮะเอ้ยไม่ใช่สามสี่แล้วสี่แล้วไป
いろいろ。
โอ้โห อารุณา รอยยิ้มอ่ะสีม่วงหน่อยสิ please fake ไม่มีอีกอ้อย
怪我をされた方はいらっしゃい。
อุตส่าห์เปิดมาดีแล้วนะทำไมกูมามาตกน้ำตายวะเนี่ยกูงงมากเลย
試練が怖いと。条件はクリアされました。
เปิดมาอย่างดีกูเสือกมาตกน้ำตายตรงนี้อ่ะ
説明や解説が必
อะไรกันครับเนี่ยกูงง
給食部の風花です。ごきげんよう。あ、
ไม่เอานะฮารุนะขอร้องนะเดี๋ยวอาจารย์พาไปเลี้ยงข้าวเดี๋ยวอาจารย์
怪我をされた方はいらっしゃいま、怪我をされた方はいらっしゃいます。説明や解説が
พาไปเลี้ยงข้าวเข้าใจไหม
怒ってないから
เดี๋ยว
誤解しないでね、先生。
บุฟเฟ่เลยอย่าไปเลี้ยงเข้าใจไหมฮารุนะ
顔が怖いってよく言われる。
please multi ที่ห้านะฮารุนะต้องออกให้แล้วนะ มา โอ้โหแล้ว rate frame rate ตกโอ้ยและแม่งอารุณาก็ยิ้มอะไรก็ไม่รู้นะน่าเรายิ้มแบบฟ้ามาเลยอะ fake out เอาว่ะ เชียร์ตัวแรกเลยเหรอ yes เอา
指導部のマスコッババンと登場。
กูตกใจนึกว่าใช่ ไม่ใช่ล่ะ
Got him! <laughs>
今日は何しよっか。
โอ้ย โอ้ถามว่าคาเอเดะดีไหม กูจำ skill ไม่ได้ด้วย
自警団任務の延長です。
กู กูตกใจเกอร์เลยเมื่อกี้ เอ้ยดีใจเกอร์สิ
お腐らあやめです。
อะไรวะเนี่ย
ゲヘナ学園、旧
กูนึกว่า
ご主人様と一緒に
จำตาโรงเรียนผิด
楽
โอ้ my god
ご主人様と一緒にミレニアム学園。
ตัวใหม่อีกแล้วนะฮะ
怪我をされた方はいらっしゃいます。
เดี๋ยวต้องไปเช็ค skill ผมจำไม่ได้ว่า
ごきげんよう。
ดีไหม
正規実現委員
แล้วทำไมเกมนี้มันหลุด rate มันหลุด rate ให้ผมเนี่ยแม่งหลุด
あなたは
rate เป็นว่าเล่นเลยเฮ้ยใจเย็นดิ
先生の指示をお待ちして。
คือมึงบางทีมันก็หลุด rate เยอะไปนะบางทีอะ โอ้ frame rate drop รัวๆนะครับ drop ยับๆเลยตอนนี้ แม่งเอ้ย เมื่อกี้เก่งไหมวะ ต้องมาเช็คนะฮะจำ skill ไม่ได้ดิ เอ๊ะ ไม่ได้อยู่อยู่ special เหรอ เอ คาเอเดะนะครับทำอะไรได้เอ่ยวะจำไม่ได้ ulti สร้าง barrier และรักษา เพิ่มค่าป้องกัน เพิ่มรักษา ฟื้นฟู เอช พี เป็นตัวละคร heal และเปิดโล่ก็โอเคก็ก็ใช้ได้ใช้ได้ แต่ฮิมาริอย่าปั้นแน่นอนเก่งนะฮะตัวนี้เก่ง เก่งโคตรเลยแหละ อย่ากูปั้นชัวร์ๆนะฮะ ไปกันต่อไปกันต่อ ห้า multi ได้ตัวละครใหม่มาสองตัวก็ ไม่ไล่เกลือนะ เออ ก็ไม่ไล่เกลือนะ ผม ให้ผ่านนะ ให้ผ่านเลย แต่ multi ต่อไปเนี่ยฮารุนะต้องออกมาแล้วนะ อย่าหลุด rate นะเว้ย กูขอจริงๆอ่ะ Yes มาฮารุนะและจบเลย ขอร้อง please ล่ะ จริงๆฮา รุ นะ เอ้ย มา ฮารุนะ
Another one. Another one.
สองตัว เอาเรื่อง
主人様、
สองตัวเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ย
一日を始めちゃおう。
มาแล้ว มั่นใจ for sure ต้องมีหนึ่งในนี้แหละ ต้องใช่
ごきげんよう。
for real กูบอกเลยใช่แน่นอน
ゲヘラ学園、給ゲヘラ学園、給食。
อ้าวแกก็ตายเหรอ มีอู่จังเหรอ มีอู่จัง
エスアールピー特殊学園
มียูจังมีเยอะ
ラビット招待の霞沢美
Oh my god
優です。
ได้มียูเฉย
あの
แต่ต่อไปเนี่ย กูขอฮารุนะได้ไหม
ダメ
อย่าหลุด rate นะเฮ้ย
ですよね。
ฮารุนะ ใช่ไหมวะ Yes ว้าว Let's go
ましておめでとうございます。
เฮ้ย
振り袖姿に。
บ้าบอ
学園
คลิปนี้มันจะเกินไปแล้วบางที
いらっしゃいま。
ฮัลโหล
ミレニアム学園
เฮ้ย
給食部の風花です。
เกิน
食べたいものがあったら
เปิดไปหก multi ได้ตัวละครใหม่สี่ตัว
でもおっしゃってください。
อะไรนะกูฟังไม่ผิดใช่ไหมสี่ตัว ฮัลโหล ว้าว เอาเรื่อง my god มียูโอ้ my god ได้มียูมาแล้ว ไม่โอ้โหแล้วแบบทุกอย่างคือแบบโอ้ my god มันมันมันไม่หมดคำจะพูดว่ะแต่แม่งดีจัดๆเลยว่าตอนนี้คือรู้สึกดีมากเลย และเอาฮารุนะกูอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ where is ฮารุนะวะ หรือกูเลื่อนข้ามมา where เอ๊ะ อ๋ออยู่นี่ โอ้โห ตกใจนึกหาไม่เจอ ได้มาแล้ว โอเค แบบ อืมแค่ไม่ได้อย่างงี้สิฟ้า ของโคตรดีนะครับผม เดี๋ยวผมปั้นแน่นอนนะฮะตัวนี้ โอเค ไว้คลิปหน้า เรามาต่อกันกับฟูกะปีใหม่กันนะครับผม คลิปนี้ฮารุนะก็จบไปแล้ว หวังว่าฟูกะจะไม่ด้อยเหมือนฮารุนะนะ คือแบบฮารุนะมาดีมาก หก multi ได้สี่ตัวใหม่ หวังว่าฟูกะเนี่ยจะแบบได้เยอะกว่าฮารุนะนะครับผม งั้นก็ว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ